วันนี้น้องมังกรมาเหมาร้านหมูกระทะครับ เหมาร้านหมูกระทะครับของจริงครับของจริงครับ
เอาตรงไหนล่ะพ่อ
ครับ
ตรงไหนลูก
เหมาร้านหมูกระทะครับไปนั่งไหนครับเลือกเลยครับ อยากนั่งตรงไหนนั่งเลยครับ
เอาตรงไหนลูก
เอาตรงนู้นไปตรงกลาง
ตรงนี้
เดี๋ยวเรามาชมน้องมังกรทองบุรีรัมย์กินหมูกระทะนะครับ นี่ครับ มีผักมีเนื้อครับน้ำจิ้มเผ็ดๆนะครับนี่ครับกำลังย่างครับ กำลังสุกครับ เดี๋ยวน้องมังกรทองบุรีรัมย์จะกินให้ดูครับนี่ครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์อยู่นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> กำลังแกะกุ้งอยู่ครับไหนกุ้งครับโอ้โหกำลังแกะครับเอามือแกะครับของจริงครับ นี่ครับนี่แกะได้หนึ่งตัวแล้วครับ แกะได้หนึ่งตัวแล้วครับของจริงครับของจริงนะครับ นี่มากินหมูกระทะครับมาแต่หัววันนะครับ เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าให้ดูครับให้ดูน้องมังกรครับ
เอานี้ด้วยไหม
แป๊บนี่ครับ เชื่อไม่เชื่อครับเชื่อไม่เชื่อ ทั้งร้านครับมีน้องมังกรคนเดียวครับดูครับนี่ครับทั้งร้านครับ ครับคนเดียวครับนี่ครับ เดี๋ยวจะดอลลี่ให้ดูครับ หมุนให้ดูครับ เหมาทั้งร้านครับเหมาทั้งร้านครับ <laughs> กินครับนี่ครับน้องมังกรกำลังกินครับ กินแบบส่วนตัวครับ <laughs> ทั้งร้านเหมาทั้งร้าน <laughs> เหมาทั้งร้านครับ โอ้โห กดไลค์ครับน้ำจิ้มเผ็ดๆครับครับใส่ปลาครับ มับ ครับของจริงครับของจริงครับ ของจริงนะครับเหมาทั้งร้านครับน้องมังกรครับกินน้ำครับ โอ้โห เรียกว่าอะไรนะอากาศเย็นๆครับหมูกระทะร้อนๆครับ ครับเดี๋ยวน้องมังกรจะกินกุ้งให้ดูครับ โอ้นี่ครับฉีกครับ แกะเองครับเนี่ยแกะกุ้งเองครับน้องมังกรครับแกะกุ้งเองเลยนะครับเนี่ยครับสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับของจริงครับของจริงครับแกะกุ้งเองครับ สุดยอดครับเก่งมากครับเก่งมากครับแกะกุ้งเองครับ โอ้โห กินแบบชิวๆครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ใส่เสื้อฟรีไฟนะครับเนี่ย เรียกว่าใส่เสื้อราชาฟรีไฟครับใส่เสื้อราชาฟรีไฟ แกะกุ้งยังไม่เสร็จนะครับ ดูครับ โอ้โห แกะเสร็จแล้วครับ แกะเองครับแกะเองครับเก่งมากครับโอ้โหเก่งมากครับ มังกรทองเป็นหนุ่มแล้วนะครับแกะกุ้งเองครับ จิ้มเผ็ดครับใส่ปากครับ น้ำตามครับบึ๊บ น้ำตามครับ กินไปครับกินไป ดู TikTok ไปครับ ของจริงครับของจริงครับดูครับโอ้โหดังเดือดครับ ร้อนๆครับร้อนๆครับ ใส่ปากแล้วว้าวครับอร่อยครับของจริงครับของจริงครับของจริงครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ น้ำจิ้มเผ็ดๆครับน้ำจิ้มเผ็ดๆครับ มามีนิ้วกระดกเลยครับ เหมาทั้งร้านครับเหมาทั้งร้าน เหมาทั้งร้านนะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ
ให้มันหายร้อนก่อน
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องมังกรทองครับทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ของจริงครับของจริงครับของจริงครับ ก่อนจะจบคลิป เดี๋ยวดูน้องมังกรแกะกุ้งอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับดูชัดๆครับ น้องมังกรแกะกุ้งให้ดูครับ เด็กๆก็สามารถดูตามได้นะครับ เด็กๆก็ดูได้นะครับดูน้องมังกรแกะกุ้งให้ดูครับ นะครับแกะค่อยๆแกะครับใจเย็นครับใจเย็น ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับแกะกุ้งใกล้เสร็จแล้วครับ ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> มีการถอนหายใจนะครับ <laughs> มีการถอนหายใจด้วยนะครับมีการเฮ่อด้วยนะครับ โอ้โหวางครับแนวกินวางครับเสร็จแล้วครับใส่ปากครับโอเคครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากมายครับโอเคครับผมสวัสดีครับ